ให้หนุ่มสาวชาวผู้ไทยนี้มีโอกาสได้จีบกันเนาะไม่ทำกับไม่เธอเบิ้งนะครับผมเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี้ หญิงสาวที่จะพบเจอกันไม่ได้ถ้าไม่มีประเพณีนี้ขึ้นมานะครับประเพณี
พักยกก่อนละ
ครับมาฟังบรรยากาศ อ้าวจบพอดีเลย
สาวผู้ไทยเฮากา ยิ้มแย้มแจ่มใส สื่อที่เขาเป็นขี้กระบองถ้าเฮานั่น ขี้กระบองตะเก้าเฮาเนาะอันนี้ก็ไปการเขตเอาดังดำเบิดเป็นหวากระบองนะ
อ้าวจบพอดีเลย
ไปการเขตเจอหิมโอยผู้ไทยหวานะ
กลับมาอีกแล้ว
ผู้ดังระดำเบิดมาว่า
โอ้โหล่ะ
เป็นนั่นละ
นอนสต็อปนะครับตั้งแต่ตอนบ่ายจนถึงตอนจะทุ่มหนึ่งเลยครับนี้
พักละแต่เป็นหวาเนาะสาวผู้ไทยน้องสูงเฮากับพี่ตะปูงามๆเด้อพี่น้อง
ท่านผู้ชมอยากถ่ายรูปครับท่านผู้ชม
ไทยย้อไทยกะเลิ่งมันละครบอยู่นี่นะไทยลาวแด้ เป็นหวา
ไม่มีท่านผู้ชมถ่ายครับท่านผู้ชมก็จะถ่าย
เอาขอพักยกสะก่อนเนาะเฮ้ยอะไรไทยย้อยเบิร์ด
ท่านผู้ชมจะถ่ายรูปได้เลยครับ
ได้ครับถ่ายวิดีโอเลย
วันนี้ลาวกันน้ำไปดิ้นพังๆไปเด้อพี่น้องผู้ไทยน้องสูงเฮา ย้างไปย้างมาเมยลามาย้างเก้าอี้อยู่พี่เด้อ
โอ้
เพิ่งสินค้าโอท็อปแต่นั้นละเอาก็ดี
ท่านน้องๆน้องๆเหมือนกับพักผ่อนก่อนนะครับผมนะครับกราบเรียนนะครับสวัสดีพ่อแม่นักท่องเที่ยวนะครับผมวันนี้ เศร้าดองสูงเนาะดีอกดีเจอวันนี้กับพี่น้องปองปายมาหลายเนาะพงษ์ญาโลงกันเป็นผู้ตัวแทนสื่อสารศิลปะวัฒนธรรมของหนองสูงให้คงอยู่นะครับวันนี้เรามาจำลองเหตุการณ์นะครับเรียกว่าลงข่วงในสมัยโบราณนี่ก็คือเป็นประเพณีนะครับผมเป็นประเพณีที่ให้หนุ่มสาวชาวผู้ไทยนี้มีโอกาสได้จีบกันเนาะไม่ทำกับไม่เธอเบิ้งนะครับผมเพราะว่าสมัยแต่ก่อนนี้ หญิงสาวที่จะพบเจอกันไม่ได้ถ้าไม่มีประเพณีนี้ขึ้นมานะครับประเพณีก็คือพ่อแม่ฝ่ายสาวนี่จะอยู่บนบ้านจะคอยสังเกตว่าผู้ชายที่มาจีบลูกสาวตัวเองเนี้ยแตะเนื้อต้องตัวไหมถ้าแตะเนื้อต้องตัวนี่ถือว่าผิดผีจับมือนี่เสีย300,000จับแหนี่เสีย3 ล้านได้สาวผู้ไทยจะสังเกตว่าสาวผู้ไทยเมืองหนองสูงจะมีแต่คนสวยๆเพราะเป็นหลานเจ้าหลานนายเป็นคนสืบเชื้อสายมาจากเจ้าในประเทศลาวนะครับผมผู้ชายจะกล้าเกรงไม่กล้ามาจีบ ครับผม ทีนี้ ในสมัยโบราณนะครับสาวชาวผู้ไทยนะครับก่อนจะออกบ้านเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นะครับคุณแม่คุณย่าคุณยายต้องสอนนะครับสอนให้ลูกหรือหลานสาวนี่ต้องทอผ้าให้เป็น ตั้มผ้าให้เป็นลายตั้มสายให้เป็นแจนะครับผมต้องทอผ้าให้เป็นก่อนที่จะออกเรือนได้ ถ้าภาษาไทยว่าเพื่อขี้ค้านเอสพายแพ้มีเป็นนี่จะไม่ได้มีสิทธิ์ได้สามีกับเขานะครับต้องทำผ้าทอผ้าให้เป็นก่อนสาวชาวผู้ไทยก็จะมีการเข็นฝ้ายนะครับเข็นฝ้ายย้อมครามนะครับ การแต่งตัวของเราก็จะจำลองมาหลายแบบนะครับถ้าเต็มยศก็จะมีใส่เสื้อมอบแขนยาวกระบอกแขนกระบอกก็คืออันนั้นก็คือเต็มยศนะครับแบบพื้นถิ่นธรรมดานะครับส่วน มัดอกนี้นะครับผมชาวไทยเรียกว่ามัดอ่าง มัดอ่างก็คือเป็นชุดที่อยู่บ้านสบายๆคือจะปกปิดแค่เฉพาะปทุมฐานหรือนมของตัวเองเพื่อไม่ให้โป๊เกินไปนะครับเพื่อเหลือเตรียมตัวที่จะนอนแล้วนะครับส่วน เอาเสื้อมามัดตรงนั้นตรงคอตรงตัวนะครับเรียกว่าปกเสื้อปกผ้าหมายถึงว่า เอาเสื้อมามัดเพื่อไม่ให้ตัวเอง ดูโป๊ดูอุจานะครับตรงนั้นนะครับผม ส่วน สาวผู้ไทยนี้เวลาสังเกตก็คือต้องก้าวผมถ้าก้าวผมสูงนี้นะครับแปลว่าแต่งงานแล้วจีบไม่ได้นะผู้ชายจีบไม่ได้ จีบไม่ได้คือเวลาจะจีบต้องถามว่าคุณแต่งงานหรือยังแต่ว่าวิธีการสังเกตง่ายๆตรงก้าวผมถ้าก้าวผมเอียงนี้แปลว่า สามีเสีย ถ้าก้าวผมข้างๆนี้สามีเสียแต่ถ้าปักดอกไม้นี่แปลว่าฉันต้องการมีแฟนอยู่คุณจีบฉันได้ แต่ว่าถ้าสาวกำลังขึ้นดอกไม้แล้วแย้มอันนี้ก็จะก้าวผมลงมาต่ำๆนิดนึง นั่นแหละครับผม อันนี้ก็คือเราจำลองเหตุการณ์มานะครับส่วนพรีเซนเตอร์สี่สาวของเราก็อันนี้ก็สวยๆก็เอาไว้ต้อนรับแขก <laughs> อันนี้เอาไว้แสดงกิจกรรมบนเวทีเนาะพวกเราก็ ดีอกดีเจอนะครับผมเพราะว่าถนนคนเดินของเราก็คือเพิ่งเริ่มมานะครับเพิ่งเริ่มมาเป็นครั้งแรก ได้แค่นี้เราก็ถือว่าชื่นใจแล้วนะครับส่วนนิทรรศการต่างๆนี้ เราจะมีตลอดสายนะครับนับตั้งแต่โรงเรียนชุมชนเมืองหนองสูงจนไปถึงวัดไตรภูมิขอเชิญท่านผู้มีเกียรติแล้วก็นักท่องเที่ยวทั้งหลายนี้เดินเลือกชมเลือกซื้อหาจับจ่ายใช้สอยได้ตามสะดวกเลยนะครับส่วน งานนี้นะครับหรือว่ารูปถ่ายนี้ก็คือว่าเราจะบรรจุเข้าไปที่ททท.เราจะดึงดูดการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเข้ามานะครับเพราะว่าการแต่งตัวชุดนี้จะเป็นชุดที่โบราณจะไม่มีที่ไหนเลยนะครับเราเพิ่งรื้อฟื้นขึ้นมานะครับผมตลอดระยะเวลา 177 ปีนี้ก็คืออันนี้จะโบราณที่สุดนะครับเราจะจำลองเหตุการณ์ว่าสมัยโบราณผู้ชายผู้หญิงเขาจีบกันยังไงนะครับก็คือจะจำลองที่นี่ นะครับ เราจะมีกระโถน สมมุติว่าถ้าผู้ชายมาถึงเรือนชานแล้วต้องมีคำหมากแล้วต้องมีหมากให้ผู้ชายเคี้ยวเพื่อแสดงน้ำใจอย่างน้อยก็มีหมากให้เคี้ยวนะครับส่วนน้ำเต้านี่น้ำเต้าคือสมัยแต่ก่อนไม่มีขวดไม่มีขวดน้ำไม่มีภาชนะที่ใส่น้ำก็เอาน้ำเนี่ยครับใส่ไว้ในน้ำเต้าต้องขยันต้องไปตักน้ำตักน้ำนี่ก็คือต้องให้คุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณป้าคุณตาคุณยายด้วยแล้วก็ตักน้ำไว้รอคนที่จะมาจีบตัวเองด้วย ส่วนกระบองเนาะกระบองนี้ก็คือว่า ภาษากลางเรียกว่าขี้ใต้นะครับสมัยโบราณนี้จะไม่มีแสงสว่าง จะไม่มีแสงสว่างถ้าสาวผู้ไทยต้องการให้ผู้ชายมาจีบนี้ต้องใต้กระบองไว้ที่ใต้ถุนบ้าน ถ้าสาวผู้ไทยก็มาเด้อมาเอ็นค่อยแบบนี้นะเพื่อที่จะให้รู้ว่าฉันกำลังเข็นฝ้ายนะคุณมาจีบฉันได้นะ แล้วก็พ่อแม่ก็จะอยู่ข้างบนก็คือจะเห็นว่ามีแสงสว่างลูกผู้ชายกับผู้หญิงนี่ไม่ได้อยู่ใกล้ลูกสาวตัวเองมากเกินไปนะครับ เทคนิคหรือว่า กุศโลบายในสมัยโบราณถ้าจะให้น้ำเต้ามันเย็นหรือว่าจะให้น้ำในเต้า น้ำเต้าเย็นนี้ต้องเอาไปแช่ไว้ที่กอกล้วย เพราะต้นกล้วยเนี้ยมันจะมีฤทธิ์ทำให้เย็นนะครับเวลาเอาน้ำเต้าเนี้ยไปแช่ไว้เพราะสมัยโบราณไม่มีตู้เย็นเอาไปแช่ไว้ก็คือเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่ง ถ้าผู้ชายมาเห็นเอ๊ะเรามากินน้ำบ้านนี้ทำไมมันเย็นจังสดชื่นเฮ้ยฉันเอาคนนี้ดีกว่าไงเป็นกลยุทธ์สาวผู้ไทยก็จะห่วงไว้นะจะห่วงวิธีการของตัวเอง นั่นแหละครับผมส่วนตุ้มหูนี่ครับก็คือแสดงฐานะ ถ้าเป็นลูกเจ้าลูกนายผู้มีเชื้อสายคหบดีหรือว่าพ่อแม่ไปเป็นนายฮ้อยไปค้าไปขายที่กรุงเทพบางกอกก็จะมีเครื่องเงินมาให้ลูกสาวใส่ เพื่อที่จะอัพค่าตัวไว้ง่าย <laughs> ผู้ชายก็จะดูที่ตุ้มหูจะดูที่ทรงผมจะดูที่เครื่องเงินเครื่องทองก่อนจะจีบนะครับผม อันนี้เราจำลองเป็นสาวผู้ไทย ในสมัยโบราณนะครับ ช่วงเย็นๆก็จะมีการมัดอางสักหน่อยเพราะว่านะครับเข้ามาถ่ายรูปกับน้องๆได้เลย